สวัสดีครับผมนายชวนเม้าส์เล่าเรื่องหนังเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็จะมารีวิวหนังอีกเช่นเดิมนะครับเพิ่งจะได้มาสดๆใหม่ๆเลยนะครับวันนี้นะครับผม7เรื่องครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มกันเลยนะครับ เรื่องแรกครับนี่ครับนิโคลัสเคจครับผมนี่เกี่ยวกับผจญภัยล่าสมบัติอะไรเงี้ยครับมันเป็น2ภาคนะครับ ก็ตามหาอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามัน ไปเห็นพอดีลืมแล้วผมว่าผมอยากได้จนผมลืมอ่ะมันตามหาจนผมลืมผมไปดูเรื่องอื่นด้วยนะครับจนลืมแล้วว่าเราก็หาเรื่องนี้อยู่นะครับ ผจญภัยล่าสมบัติคล้ายๆแบบ Tomb Raider อะไรประมาณนี้นะครับแนวคล้ายๆกันนะครับ ก็ เป็นผลงานอีก ขึ้นชื่อของนิโคลัสเคจนะครับในสมัยนู้นนะครับไอย้อนหลังกลับไปนะครับเพราะว่าหนังใหม่ๆของแกออกมาก็จะเป็นหนังเกรดบีซะส่วนใหญ่นะครับก็เลยซื้อเก็บเอาไว้ดูนะครับผมช่วงนั้นแกกำลังฮอตกำลังปังนะครับ ก็ เนี่ยครับ แผ่น39 บาทนะครับผม มาจากร้าน ลีโด DVD นะครับผมสั่งจากลีโดนะครับ โอเคนะครับ อ่ะเรามาดูต่อมาเราก็มาดูระบบ ภาพกันก่อนนะครับระบบภาพก็จะเป็นระบบ2:35:1นะครับผมโซน3นะครับ16:9นะครับระบบเสียงเป็น 2.0 นะครับ ตามนี้นะฮะตามนี้เลย นี่นะครับเป็น 2.0 ตามนี้เลย ผมไม่สนใจนะครับว่าจะเป็น 5.1 หรือ 2.0 แล้วครับตอนนี้ เพราะว่าผมได้ลำโพงมาใหม่นะครับชุดหนึ่งนะครับอย่างที่เห็นอยู่ มุมซ้ายหรือมุมขวาของท่านนี่แหละครับ เพิ่งได้มานะครับเดี๋ยวถ้ามันจะใช้ดียังไงเสียงดียังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ขอใช้อีกสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับเป็นยี่ห้อ Microlab X3 นะครับผมข้างหลังเดี๋ยวผมมาวันหลังมารีวิวให้ดูนะครับมันมาแทนตัวเก่าครับผม ผมไม่กลัวเลยว่า มันจะเป็นระบบ 5.1 หรือ 2.0 เพราะว่าเสียงที่จะได้มาเนี่ย ระบบเสียงที่ให้มาของลำโพงตัวนี้ดีมากๆไม่แพ้ของ High End แน่นอนครับเดี๋ยวหลังมารีวิวให้ดูนะอันนี้รีวิวหนังไปก่อน อันนี้ก็นะครับข้างในสกรีนข้างในมาให้ สวยงามนะครับภาคไทยอย่างเดียวนะครับ อย่างเดียวนะครับสวยงามมาก เป็นหนังผจญภัยอีกเรื่องนะครับที่อยากได้นะครับ เคสที่แสดงหนังหลายเรื่องนะครับแต่ว่า เท่าที่ทันนะครับเก็บเท่าที่ทันนะครับ โอเคนะครับผ่านเลยนะ ต่อมาเรื่องนี้ครับ ภาค2นะครับก็ผจญภัยเหมือนกันครับปฏิบัติการเดือด ล่าบันทึกลับสุดขอบโลกนะครับหนังของเคสอีกเรื่องนึงครับมันภาค2ต่อจากภาคแรกเมื่อกี้นะครับ ก็ยังไม่ได้แกะจากซีลนะที่ผมแกะมานี่คือลองเสียงเฉยๆนะครับลองกับลำโพงเฉยๆว่ามันเสียงดีไหม นะครับ อันนี้ก็ ห่อมานะครับอย่างดีเลย จะแกะให้ดูข้างในนะครับ แกะพร้อมกันเลยนะครับ เพิ่งได้มาครับ ออกใหม่ใส่กิ้งนะครับ นี่ครับ เหมือนกันเลยครับ มาแล้วครับมาแล้ว อ่ะต่อมาครับเราดูระบบภาพกันก่อนเลยระบบภาพก็จะเป็น2:40:1 16:9นะครับ โซน3นะครับ ระบบเสียงก็เป็น2:0 2.0นะครับไทยเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวดูข้างในกันนะครับ นี่ครับข้างในแผ่นสวยมากครับ ปกในก็สวย จริง แผ่นเพิ่งทำได้ไม่นานนะครับแผ่นตัวนี้ ผลิตแผ่นเมื่อปี57นี่เองนะครับทะเบียนปี57นะครับไม่นาน โอเคนะครับถ้าใครชอบของผลงานของนิโคลัสเคจนะครับก็ไปหาได้เลยนะครับใน Shopee Lazada นะครับ ต่อไปครับ เรื่องนี้ครับ The Expendable นะครับภาคนี้ภาคเป็นภาคแรกนะครับภาค4กำลังจะมานะครับผม ก็เลยเก็บภาคเก่าๆไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นราคานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหนังมือสองนะครับบอกเลยเป็นหนังมือสองนะครับแต่ว่าสภาพดีมากๆเลยมาแล้วแกะดูผมขออนุญาตแกะก่อนนะเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าแผ่นข้างในจะเป็นไงนะครับแผ่นมือสองแกะดูเฉยๆนะครับ แล้วก็ห่อมาอย่างดีนะห่อมาเปิ้ลมาอย่างดีเลยนะครับเป็น ปกสวมนะครับ ขึ้นลงนะครับ มันปกธรรมดานะครับกล่องข้างในเป็นสีดำไม่ได้สกรีนอะไรมาให้นะครับ นี่นะ ระบบเสียงที่ให้มาของเรื่องนี้ก็เรื่องนี้นะก็เป็น 5.1 นะครับ ถึงท้าย 5.1 อย่างเดียว ซับไม่ได้มีมาให้นะมันเป็นอย่างนี้มาให้โดดๆมาเลยนะครับผม โซน3 16:9นะครับผม ระบบภาพนะครับ แผ่นผลิตปี53ครับ53ตีทะเบียน53โอเคนะครับเดี๋ยว ภาค4มาค่อยว่ากัน นะครับผมวันนี้เก็บภาคเก่าๆของแกไปก่อนนะครับผมมีภาค2อยู่2แผ่น เพราะว่าแผ่นหนึ่งแผ่นภาค2แผ่นหนึ่งก็จะเป็นแผ่นแยกอีกอันหนึ่งก็จะเป็นหนังรวมซื้อในเซเว่นนะครับก็เลยได้มา2แผ่น โอเคนะครับ มันมากๆครับเรื่องนี้มันทุกภาคนะครับ ต่อมาครับเรื่องนี้ครับ หนังที่ชอบครับอีกเรื่องหนึ่งที่ชอบมากๆเลยนะครับก็ Hansel and Gretel นะครับ นักล่าแม่มดพันดิบนะครับผมชอบดูนะเรื่องนี้สนุกดีครับบอกได้เลยนะครับ เป็นการก็ล่าแม่มดนะครับมันมากเรื่องนี้นะครับตอนแรกผมดูก็ว่า มันจะ สนุกหรือเปล่านะครับผมคิดว่ามันไม่น่าสนุกแต่พอได้ดูแล้วติดเลยชอบเลยนะครับ ชอบมากๆเลยนะเรื่องนี้นะครับสนุกดีนะครับ อันนี้ก็เป็นหนังมือสองนะครับ เดี๋ยวลิงก์หนังเดี๋ยวผมถ้าไม่ลืมทำเดี๋ยวผมจะลงไว้นะครับ ว่าร้านไหนนะครับ อ่ะเรามาดูระบบเสียงกันนะครับระบบเสียงที่ให้มาเป็น 5.1 นะครับผม ระบบภาพที่ให้มาก็ 1 33:1 นะครับ 4:3 ก็ เต็มจออวบนิดๆประมาณนี้ครับพอรับได้นะครับ ทะเบียนตีทะเบียน56ปี56นะครับแผ่นหนังตรงนี้ปี56นะครับดูข้างในก็ไม่มีอะไรครับ ขาวเวอร์มาเลยนะครับ แต่สนุกครับรับรองว่าใครชอบแนวแฟนตาซีออกแนวแฟนตาซีพวก ผจญภัยต่อสู้อะไรพวกนี้มันก็เนี่ยครับก็สนุกดีเรื่องนี้นะครับบอกเลย มันมากผมเป็นหนังที่ผมอยากให้มีภาคต่อมากๆเลยคือเรื่องนี้นะครับผม อยากให้มีภาคต่อมันสนุกดีนะครับผม อ่ะต่อไปครับ หนัง เรื่องนี้ครับ Van Helsing เป็นมือสองครับผมจาก Shopee Lazada อีกแล้วนะครับสองอันนี้แหละแต่ผมไม่แน่ใจว่าผมสั่งในไหนกันแน่นะครับ ผมสั่งหลายร้านนะครับบอกเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นปกสวมนะครับปกสวมสไลด์ข้าง นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นปกก็จะเก่าๆเลยนะเพราะว่ามันออกหรือทำสีแบบนี้ก็ไม่รู้นะมัน ออกเหลืองๆนะครับผม ในค่ายแปซิฟิกไม่ได้เห็นนานแล้วคิดถึงนะครับค่ายนี้ ของบริษัทนี้นะครับ เรามาดูระบบเสียงกันก่อนนะครับระบบเสียงเป็น อังกฤษไทย 5.1 นะครับผม แล้วก็ซับอังกฤษไทย อะไรเอ่ยมาเลเซียแล้วก็ Chinese นะครับผมเป็น DVD 9 นะครับ โซน 3 ตีทะเบียน 47 นะครับ เรามาดูข้างในก่อนนะครับ ข้างในก็จะเป็น กล่องดำนะครับ ไม่ใช่สกรีนปกในมานะครับ อย่างนี้ครับ อันนี้เป็นกันชื้นผมใส่ไว้นะครับ หนังเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นพวก แนวแวมไพร์ นะครับต่อสู้แอคชั่นแบบ กับพวกหมาป่าพวกแวมไพร์อะไรเงี้ยเป็นสนุกดีครับแวนเฮลซิงนะครับ นำแสดงโดยนะครับ ฮิวจ์แจ็คแมนครับแล้วก็เคสนะครับแบล็กกินเซลนะครับ เป็นอีกนางเอกที่ผมชอบอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็ วูล์ฟเวอรีนนะครับผม ถ้าใครชอบแนว ผจญภัยต่อสู้แฟนตาซีอะไรแบบนี้ครับก็คงไม่พลาดนะครับผมสนุกนะครับเรื่องนี้นะครับน่าจะมีภาคต่อนะครับบอกได้เลยนะครับน่าจะมีภาคต่อ โอเคนะครับ ผ่านนะครับ ต่อมา เรื่องนี้ครับ ยังไม่ได้แกะจากบับเบิ้ลเลยนะครับเพิ่งมาส่งวันนี้นะครับล่าสุดแถมขนมมาให้ด้วยเดี๋ยวร้านนี้ผมจะทิ้งไว้ให้ร้านนี้เขาดีมากๆเลยนะ เขาชื่อร้านอะไรไม่รู้นะมันเป็นภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้อ่านนะครับแต่จำสัญลักษณ์แกได้นะครับเป็นตาสีแดงจะรู้เลยนะครับ ร้านนี้ผมสั่งเป็นประจำนะก็แถมขนมทุกรอบนะครับบางทีก็ ให้แผ่นหนังนะครับมาแถมมานะครับแต่พอดีผมไปเห็นเรื่องนี้พอดีผมอยากได้พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูผมขออนุญาตแกะขนมออกก่อนเขาแถมมาให้ เป็นขนมคุกกี้คุกเกอร์อะไรสักอย่างนึงนะ โอเค นะครับ ห่อมาอย่างดีเลยครับแน่นหนามาก เป็นหนังมือสองนะครับตอนนี้มือสองแต่ว่านะครับบอกเลยว่าสภาพเนี่ย 100% เลยครับผม สั่งแก 2-3 รอบนะครับไม่มีปัญหาเรื่องแผ่นเลยนะครับบอกได้เลยนะครับ นะครับเดจาวู นะครับ ต่อมาแล้วครับเรามาดูระบบเสียงกันก่อนนะครับระบบเสียงเป็น Dolby 5.1 อังกฤษไทยนะครับซับก็ไทยนะครับ Chinese นะครับมาเล แล้วก็เกาหลี นะครับประมาณนี้นะครับ เป็น DVD 9 นะครับระบบภาพเป็น2:2 35:1 นะจ๊ะ ตีทะเบียน50 50 ก็หนังกี่ปีล่ะ10 กว่าปีนะใช่ไหม ว่าเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันก่อนนะครับข้างใน โอ้ เป็นหนังของ นักแสดงที่ ชอบอีกคนนึงก็เดนเซลวอชิงตันนะครับ แกเล่นได้หลายบทบาทดีนะครับนี่ข้างในเขากันมาอย่างดี นะครับ ไม่มีสกรีนนะครับแต่ว่า ได้มาก็ ไม่เป็นไรไม่ได้สกรีนมาก็ ถือว่าเป็นหนังที่ ชอบอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นการโอ้โหมันเนี่ยแผ่นมือสองแต่แผ่นไม่มีรอยขนแมวเลยสักนิดหนึ่งตีเป็นมือหนึ่งได้เลยนะผมบอกได้เลยนะร้านนี้ รับประกันเลยครับ เป็น สืบสวนสอบสวนไล่ล่าแบบข้ามอนาคตไป เลยนะครับแก้ไขเหตุการณ์ไอ้ ฆาตกรรมประมาณนี้นะครับ สนุกดีนะครับเรื่องนี้นะครับเดจาวูนะครับผมมีเป็นแผ่นซีดีแต่ผมต้องการอยากได้เป็นไอ้นี่พอดีเลย DVD ไปเห็นพอดีก็คว้าเลยนะครับไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะครับ หนังสนุกครับน่าดูนะครับ โอเคนะครับ ผ่านเนาะครับ ต่อมาเรื่องนี้ครับ นี่ครับ ทีม Excalibur ภาค 3 นะครับ ครบพอดีครับ3ภาคเหลือภาคที่4รอดูนะครับ ขอเอื้อมมาอย่างดีนะแต่เสียดายมันเป็นปกอย่างเงี้ย มันเป็นปกกระดาษมานะครับผม แกะยังไงดี แกะยังไงดีจ๊ะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยๆแกะกันแป๊บหนึ่งนะ มันเป็นกล่องยังไงเอ่ย อ๋อ น่าจะเป็นแผ่นพับมาแน่ๆเลย เดี๋ยวผมแหกก่อน ผมแกะเลยไม่เป็นไร โอเค นี่ครับ มือหนึ่งเลยนะครับเรื่องนี้ สวยดีนะครับ พิมพ์ 2D มันด้วยเงาๆนะครับ แต่ตัวหนังสือไม่นูนนะ ก็ ฝืดๆมือนะครับผม โอเค หนังแอคชั่นเรื่องนึงนะครับที่จะมีภาค 4 ตามมาเร็วๆนี้นะครับ เรามาดู ระบบเสียงกันครับระบบเสียงที่ให้มาก็เป็นอังกฤษไทย 5.1 นะครับผม ซับอังกฤษไทย ผมซื้อมาในราคา 99 บาทก็ตีรวมค่าส่งกัน100 กว่าบาทนะครับ บางร้านเขาขายประมาณ100 กว่านะยังไม่รวมส่งนะครับ ผมก็เลยร้านนี้ดีนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับผมได้มาจากไหน โอเคนะครับ แกะยังไงเอ่ยเอาเป็นแผ่นพับนะครับ พับยังไงอ๋อนี่ครับ สวยดีนะครับ เนี่ยฮะ สวยดีครับ รวมทีมนะครับ แต่ ผมอยากจะบอกว่า ทำแบบเนี้ยนะครับทำกล่องเป็นพลาสติกแข็งมาอย่างเงี้ย มันจะมีปัญหาในการเอาแผ่นออกมากๆเลยครับ อีกอย่างมันฝืดมากเลยนะตอนนี้ ผมอยากจะบอกว่านะครับ ถ้า ท่านไหน นะครับเจอกล่องแข็งอย่างเงี้ยทำใจได้เลยเผื่อใจได้เลยว่า ถ้าสมมติว่าออกพลาดนะครับมันหักขึ้นมานะครับแกนข้างในนี้นะครับมันหักขึ้นมานะตัวล็อกข้างในมันหักขึ้นมานะมันคือปัญหาเลยเพราะว่ามันไม่มี กล่องใส่นะครับถ้ามันเป็นพวกกล่องแบบเนี้ยมันยัง ว่าไปอยู่ว่าไปอย่างนะครับมันยังมีพอยังมีอะไรยังมีกล่องใหม่หาได้แต่นี้มันไม่มีมันหักแล้วมันหักเลยนะครับผม ยอมรับนะครับว่าสวยนะครับสกรีนทำออกมาได้สวยมากนะครับ แต่มันปัญหามันอยู่แค่ตรงนี้แหละตรงเดียวนะครับ เป็นพลาสติกแข็งไม่มียืดหยุ่นเลยนะครับผมแข็งโป๊กเลย นะครับออกลำบากลำบากลำบากนะครับ ผมก็จะออกให้ดูนะครับออกต้องระวังระวังนะครับเพราะว่าแกนข้างในมัน ค่อนข้างเปราะบางนะครับบอกได้เลยตรงนี้ที่ตัวล็อกแผ่นค่อนข้างเปราะบางนะครับ ออกก็ระวังนะครับ ถ้าใครได้แบบนี้ไป หักขึ้นมา2อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ไม่อยู่แน่นอน จากประสบการณ์ที่ผมเจอแผ่นกล่องแบบนี้นะถ้าเป็นพลาสติกแบบนี้ ผมกลัวเวลาเอาออกมันจะหัก ครับแต่ยอมรับว่าสวยสวยจริงๆ นะครับเป็นทีมเลย ทีมเก่ากับใหม่รวมกันเลยนะครับสวยดีครับชอบเหมือนกันชอบดู แต่ว่าขอพลาสติกเป็นที่ตัวล็อกแผ่นเป็นพลาสติกยืดหยุ่นได้เถอะในทางนี้มันแข็งกลัวมันหักแค่นั้นเอง นะครับ สวยดีครับออกได้เลย โอเค เป็นของครับเวลาเดี๋ยวหาซองมาใส่ สวยดีครับ โอเคนะครับหมดแล้วครับหนังที่ได้มาแล้วครับวันนี้นะครับล่าสุดครับเอาไว้สั่งมาหลายวันนะครับเก็บไว้รอรีวิวทีเดียวเลยครับ โอเคนะครับนี่ครับฝากไว้ด้วยนะครับภาค 4กำลังจะมานะครับพอมีดาราคนไทยเล่นก็คือโทนี่จาเลยครับสมทบ นะครับ รวมดาราแอคชั่นนะครับหลายคนนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอาจจะมารีวิวเกี่ยวกับลำโพง ที่ได้มาล่าสุดนะครับขอใช้ไปก่อนแล้วกันนะครับขอใช้ไปก่อน ว่าเสียงมันดีขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับคำใดวาจาใดที่พูดไปนะครับไม่ถูกใจท่านนะครับขัดใจท่านนะครับต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบายครับผม